สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่561กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลวชอบใจดูแลวถูกใจดูแลวสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหรือว่าเครื่องรางรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับพี่ๆ @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมและสำหรับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่26ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับผมพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่1นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ650นะครับพี่องค์นี้650 บาทนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับผม650 บาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามานะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ทุกองค์นะครับผมที่ได้เช่าบูชาไปก็จะได้รับ นะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับวันนี้ผมลงกล้องให้ดูแบบใกล้ๆแบบชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับท่านใดยังดูไม่ชัดก็สอบถามมากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้ดูให้ชมกันนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่1นะครับเปิดให้ในราคา650นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่2นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับขออนุญาตนะครับผม ลงกล้องให้ดูกันนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินรายการที่2นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ เอา500บาทนะครับผมสำหรับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่หลวงพ่อเงินนะครับผมหล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500บาทนะครับ ใต้ฐานนะครับพี่500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่2นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข3นะครับพี่รายการนี้จะเป็นจอบนะครับผมจอบใหญ่นะครับรายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา400บาทนะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่รายการที่3นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ ถัดมานะครับผมรายการที่4นะครับพี่อันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมนั่งบนฐานบัวนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข4นะครับอยู่ในเรียบกระเช้าแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับพี่นั่งบนฐานบัวนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับพี่รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่4นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการที่5นะครับปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆรายการที่5นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ500บาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับ500บาทนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่6นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้นะครับพี่ๆจัมโบ้แช่น้ำมนต์นะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมือไปชนกล้องนะครับหมายเลขที่6องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมฝังตะกรุด1ดอกนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้นะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมจัมโบ้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับ 400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่7นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับครอบจักรวาลนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ๆเป็นตะกรุดผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับชุดนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับเอา500 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำตะกรุดดอกนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ ตะกรุดครอบจักรวาลนะครับผมหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ๆปลุกเสกนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่7นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดถูกใจท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาเป็นหมายเลขนะครับ แล้วก็หมายเลข EP ก็ได้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการที่8นะครับผมอันนี้เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ450นะครับผมสำหรับพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทนะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่8นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่9นะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมอันนี้ออกวัดน้ำคูเก่านะครับพี่ๆนี่นะครับรุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะครับผมหมายเลขที่9องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมรุ่นอรหันต์สัมพุทโธองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ ออกวัดน้ำคูเก่านะครับพี่500 บาทนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมรุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะครับรายการที่9นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข10นะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับเป็นเลี่ยมสวยงามนะครับพี่เลี่ยมเป็นเลี่ยมพลาสติกสวยงามนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่11นะครับผมองค์นี้นะครับก็จะเป็นนะครับ เสือนะครับผมหลวงพ่อปานนะครับพี่ นี่นะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานรายการที่11องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ เอา500นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทนะครับ สำหรับเขี้ยวเสือนะครับพี่หลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับพี่ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับผมหลวงพ่อปานหมายเลขที่11นะครับ500 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่12นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่12นี้นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเอา300 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆ300 บาทนะครับผม300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นหลังหนังสือนะครับ ปู่ทวดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ วัดช้างให้นะครับผม ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ พระทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับพี่ๆเป็นเรื่องสมณศักดิ์นะครับผมรายการที่13นะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ เอา550นะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทวดรายการนี้นะครับ550 บาทนะครับผม นี่นะครับลองดูกันได้นะครับผม550 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ ปู่ทวดนะครับพี่ๆรายการที่13นะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ถ้าได้ถูกใจองค์ไหนนะครับผมสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆ มีให้ดูให้ชมกันทุกรายการนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมรายการที่14นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่เหรียญกลมเล็กนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญกลมเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผมองค์นี้เลยนะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับถัดมานะครับผมรายการที่15นะครับผมรายการนี้จะเป็นนาคปรกนะครับปรกมะขามจ้อยนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ นาคปกนะครับผมหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับ เอา500 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่15นะครับพี่500 บาทนะครับ นี่นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมสามารถสอบถามนะครับ เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่16นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสดนะครับพี่องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา450นะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ เปิดให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับ พระมงคลเทพมุนีนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนนะครับหรือว่าสนใจหลากหลายรายการนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลข17นะครับเหรียญเสมานะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคา300บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม300บาทนะครับพี่ๆ300บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ เปิดให้ในราคา300บาทนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่18นะครับเป็นปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับองค์นี้ก็300บาทนะครับพี่ๆ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมถักลวดนะครับผมแล้วเจ้าของเดิมแกเหมือนจะเลี่ยมทับไปอีกทีนึงนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับ300บาทนะครับพี่ๆ300บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการที่18นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่19แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเหมือนกันนะครับผมองค์นี้นะครับแต่นี่จะเหมือนจะเป็นฝังตะกรุดนะครับผมตรงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมขององค์พระนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นรายการที่19นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา450นะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะครับ450บาทนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่20แล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับปี2517นะครับพี่ๆองค์นี้เปิดให้ในราคา500บาทนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อมุมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500บาทนะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมสภาพผิวองค์พระนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเหรียญพ่อมุมนะครับผมด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับปี2517นะครับ วัดปราสาท นี่นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับ500บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อรวยนะครับพี่ๆปราสาททิโกองค์นี้300บาทนะครับสำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคา300บาทนะครับผม300บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับนะครับผมรายการที่21นะครับผมใน EP นี้นะครับเปิดให้ในราคา300บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่22นะครับพี่ๆเป็น เหรียญนะครับผมเท้ามหาพรหมนะครับนี่นะครับหรือด้านหลังเป็นจักรเพชรนะครับพี่เหรียญนี้นะครับเปิดให้ในราคา450บาทนะครับผม450บาทนะครับพี่รายการนี้นะครับ นี่นะครับผมท่านเท้ามหาพรหมธาดานะครับ เป็นรายการหมายเลขที่ 22 นะครับผมใน EP นี้นะครับ เหรียญจักรเพชรนะครับพี่องค์นี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ450นะครับถัดมานะครับผมรายการที่ 23 นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับผมหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นเนื้อผงนะครับผมรุ่นขุดสระนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่เผือกรายการที่ 23 ใน EP นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ 24 นี้นะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นพระชินราชนะครับพี่พิมพ์อินโดจีนองค์นี้เปิดให้ในราคา 400 บาทนะครับสำหรับนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับใต้ฐานมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมกระเช้าเลยนะครับพี่สำหรับหมายเลขที่ 24 นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการรองสุดท้ายแล้วนะครับรายการที่ 25 นะครับพี่องค์นี้ก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับพี่รายการที่15เนี่ย25นะครับพี่องค์นี้650นะครับ ปิดตาจัมโบ้2นะครับผมเนื้อลายเสือองค์นี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม650นะครับพี่650 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเนื้อปริ้นแบบนี้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่สำหรับนะครับผมปิดตาจัมโบ้2นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญกลมพ่อกวยนะครับผมหมายเลขที่26นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมรายการที่ 26 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดเลยนะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ